สบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนาทักทายสบายดี พากันขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่คนเขา พากันขึ้นมาแล้วว่าสิปั่นมื้อนี้ ทางเบิ่งรถมันเข้ามาปั่นก็ปั่นเลยมื้อนี้ ปั่นให้มันแล้วเลย เอาว่าน้อยสินอนแล้วบ่ หน่อยฮะ ข้าวเจ้าพี่น้องที่พี่น้องเห็นนี่ ข้าวเจ้า
รับแล้ว
น้อยสิรับแล้วบ่
บอกนี่รับแล้ว
<laughs> เอาหมวกออกไอ้ที่จากไหนน้องนะ คนละเขา อันนี้ข้าวเจ้าบ่ร้ายมัดเอาพี่น้องเอ้ย
สิรับแล้วคนเนาะ
มามาหาแม่มา
ยิ้มไปเปิดแหละ
นี่ไปเป้ยเลย
ก็ได้เลย
เขาพอลองรีดว่าตากเจ้าท่านนะ โอ้ถ้าตากไปถ้าตารางเราไปเห็ดขับปุ๊กเราอะ พี่นา อัน มามาหามามาให้แม่มาให้มารับเอามา โอ้เต่งอะไรมาห้ามลูกไปมัดเถาเนาะป้าดดังปุ๊บไป
ถ้าไม่กระเบื้องก็มานะทำหน่อยดู
เออแม่กระเบื้อกับ
จ้า
เขาบอกเลขบ่
มานำ
ข้างล่างค่ะน่ะ ข้างมันยังเห็นเลยนี่หัวเห็นแล้วคือ
แม่กระเบื้อก็ยังขึ้นมานำบ่อ่ามามาให้แม่มาลงมาลูกมา
เร็วๆมาหน่อย ถ้าว่าถ้ามาสิรับไปเฮ้คนละ
อือหือบ่พนะ
ไปอยู่น้ำหำหน่อยเด้อ
มามาจับมาพี่มามามาขึ้นมาลูกมาให้เอ้ยน้อยขึ้นลงลูก
มา
เสือจะอยู่ในนี้เด้อ
อึ๊บ
โอ้ย
เมียงปะเมียงปะได้จังเลย
เอาเสือจะหนีใส่นี่นี่
เมียงปะคือหยัง
อืมทำแต่แม่งกระเบื้องบ่ลูกโอ้ อันไหนจะแม่งกระเบื้องลูก
อีเลย
เมียงป้าเออ
อืมแม่งกระเบื้องยืนเองยืนเองไม่ต้องอุ้มดอก มันแหงจะคว่ำอยู่
มึงมึงอย่าเหยียบ
ไปฮะใจเย็นๆ
เอาปลาปูก่อน
เอาไปได้ปูสักหน่อย
คนเขาลง แห้งอยู่
เดี๋ยวมา แห่งอยู่นั่นหนึ่งบ่แห่งลาย
เฮาเกี่ยวประดับไปเนาะ คือวางพร
สิมาสิมา อืม
เจ้า
เออเจ้าขึ้นมาปั้นเลยปะ
เจ้ากระเตี้ยวขึ้นมาปั้น
เจ้าก็เอาขึ้นมาปั้นเลย
เจ้าขึ้นมาปั้นน้ำกันกว่า
หามาใส่แล้วเฮ้ย
ข้าวเจ้าคือกัน
ใบเด้อ
นี่ก็เบื่ออีกแหละ
จะเห็นหยัง
ไปเสร็จ
อู้เขาน้อยเดียวนี่จะสิฟ้อนหยัง เหยียบเอาก็ได้ จ้างรถไถเขาเหยียบให้ไปเจ้า
แล้วเดี๋ยวไป
เออเจ้าก็เอาไปเลียนเอาเขาไปขับให้ตุ๊ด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 เหยียบก็ไปเหยียบก็มา
หัวหน้าเสียงเปิดเพลงให้อันละจ้าเขาเงยขึ้น
ก็เบิดแหละ
โยมบ่ เพิ่นเพิ่นนั่งถ่ายรถไถบ่นี่หรือลงไปทงหน้าบ่
เป็นนั่นแหละ
อยู่ในหน้าลง ลำตา
เคยบไ
กะว่าสิได้จักสอบเนาะเขาเจ้าเนี่ยฮอดสามอยู่บ่
เอามาสามสอบไปเลย
ได้จักสามสอบมาเถอะ
น่าจะสี่สอบคุณค่ะ
ได้สี่สอบนี้
ถามว่า
โอ้ย
สามสี่สอบนี่แหละ
นี่มันเป็น ข้าวเจ้าได้ถูกไหม อะไรมันเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ตอนนี้ก็พอได้
ฮะ
ผมจะมาเขามันแล้วก็ให้เยอะรวมกอก
ไม่สาย
มันของเรื่องน่ะ พอได้แล้ว
ไป ยัง
เด้
แม่
โอ้ยมาเขา
เราตากไว้ทหารนั่นแหละเนาะ
เจ้าบ่ได้มีหูแยงเจ้าก็ปลาปลามาฮัลโหล
เขาก็ปรุงเครื่องนะไว้เขาก็ ตากให้เพิ่งนี้
อืม
แล้วเขาเขาก็เขากระสอบปู ว่างไว้ดอกเขา ไว้ดอก
อืม
สอบปูของสอบพ่อแล้ว
อืม
แต่ขอแล้วขอสิปั่นมาแรงไปแล้ว
ปั่นไว้เสร็จ มันมา
เออ
ปั่นมาปั่น บ้าน เดินกินไงปั่น
เดี๋ยวโทรเขาโทรถามเขาก่อนแบบค้นเขาแล้ว
ต้องเติบไปผุนแหละ
ปัน
เดี๋ยวให้เจริญคุย มาปั่นครับ
เขาเห็นว่านายเดี๋ยวเดี๋ยว
ท้องไห้ไหน
แล้วปั่น
ร้องไห้ไม่ใช่เนย
ต้องให้มัน
น่ะ
เอามา
โอ้ยกับปั่นเขา ปั่นข้าวเจ้าเลยก่อน ร่างให้ก็แดงข้าวเจ้าก่อน
ไล่ประมาณสิบสองนะคะ
โอ้ยสาธุเลย
อย่างนี้
เจ้า
โอ้ อยู่ทุก
นับถือเลยเป็นอาจารย์เลยแล้วเนาะ
มัน
พูดพูดน้องแว่นเฮาเอิ้นปอกปอกอยู่
ถ้าว่าเงาก็บอกเขาแป๊กแป๊กแป๊ก มีก้อนใหญ่เปิดไปนี่
อืม
แย่งคนนี้ก็แย่งข้าวเจ้ากันแย่งคนละแย่งกันเลยแล้วก็ปั่นข้าวเจ้าแล้วเลยลุกแย่งข้าวเจ้า
ให้เขาใช้ใจเครื่องมา หาโมงนี้กันเข้า
ฮะ
คนเขาเรียกว่าใจเครื่องไม่รู้เขาใช้ใจเครื่องอ่ะ มาคน หาโมงนี้ก่อน
โอ้ มัด
คนเขาเรียก ไม่รู้นะเครื่อง
เอาเมื่อวานนี่จะเก้าพันแล้ว
<laughs>
เมื่อวานก็เอามือน่ะก็ยังบ่หัดคาทานก็ยังบ่ได้เบิดอยู่
เรื่องเจ้าเอาไว้ก่อนก็ได้เอาอะไรจะแก่ก็ได้
แล้วบ่มีแห้งเฮ็ด
ไอ้เขาลบไปนี่
เจ้าก็ยังสิไปมัดเขาเขาอยู่บ่นี่พ่อยังพ่อน้องหลิ
โอ้ยบ้านตก
เขายังบ่มัดบ่
เนี่ยไปข้างในเลยไปข้างในข้างใน
เออ
เฮ็ดแนวใหม่
เรื่องผมไม่ได้จังแก่มันให้มันแห้งซะก่อน
โอ้ยังอ่อน
ครับ
เจ็บแหงกับบ่เพลง
น้ำปล่อยว่าปล่อยไปเกียหาเรื่องเรื่องที่สร้าง
คนผู้เดียวได้กว่าจะ
เอาคนนั่นดอก
คันเอาเนยไปค้นเนยก็ได้ส่วนแบ่งนำอืมปลดลงในนั้นรถไถนี่ ว้าข้าวเจ้ามันหล่นง่ายเนาะ
หลายแท้
ช่วยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยคือไหม้แล้วฝนก็ได้
ไปพึ่งมาเด้อคนเด้อ ได้ค่ะไม่บ้า
พอดี
บ่หลับพ้นเด้อทางนี้เด้อตกไปทางใดก็ตกเด้อ
บ่รับบ่บ่ต้องรับบ่
เออเออเออเขาสิตก
โอ้โอ้ล้มล้มล้ม
บ่หลับพ้นทางนี้
อ่ะ ก็ติดตามเลย
ก็ไว้คือเก่าหน่อย
หลับตา หลับตาแดดวัดอย่างเดียว
ดึงไปดึงทางขางนั้นเดี๋ยวลงไปปุ๊บ
พ่อใหญ่แว่นเฮาเคาะปอกปอกแป๊กแป๊กพู ไอ้ย้อนได้พ่อใหญ่แว่นเฮานี่
ไปดูซะนี่จับดูนี่
เออมาซะ
เอามา
จับนี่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 
เอาอีก ดึงให้มันเหลือส่วนน้อยหนึ่งอ่ะ
ดึงไปบ่ได้นี่
เอาเลย
อันนี้นะสิเป็นข้าวเจ้าแล้วก็นี่สิเป็นข้าวเหนียว
ก็
ก็ว่าสิปั้นข้าว
ไปดึงไปมันจะพาใส่เลย
ข้าวเจ้านะก่อน จังมาต่อข้าวเหนียว
ไปนะจ๊ะไป
ไปไป
ที่มีหันบ่มันบ่แดดเอาไปใส่บ่
อุ้ยความเลยที่แต่งเลยได้ได้ยินเสียงแต่งนะพักกันอย่างนี้แต่งแต่ง
จอนเขาลิดนี่จอนเขาไว้ เขานี่ นี่นี่จอนแย่งโฮมเขาไว้กันผู้ไปดึงทั้งผู้
โอ้
ในใส่เก็บมาให้แม่ไปเก็บมา แม่สิว่าไปใส่ เก็บมาผักขะแยงนะดอกผักขะแยงพี่น้องเอ้ยงามงามหมดเลย งาม งามแฮง
เออ
เอามาอีกไปเก็บดีๆเก็บมาดีๆเก็บมาผักขะแยงนะมึงแน่ผู้ในตีนนะผู้ งามงามซะนั่งลง ยับเข้ามาอีก คึมๆมันเก็บบางเที่ยงพอลงหลีดพี่น้องเอ้ย เฟืองอะเราให้เฮาแต่ว่าสิจ้างเราคนจ้างเราแก่ ขึ้นมาให้เนาะ ขอบใจเด้อไปเอามาอีกไปลูก นี่ กองบักใหญ่เลยเฟืองก็ได้บ่ให้งัวกินยามบ่มีหญ้า วันยามเฮาดำนาล่ะมันกินเฟือง นี่ อืมงามงามเลย งามดอกผักขะแยง งามบ่ลูก งามบ่ลูกผักขะแยงขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อโอ้ ถูกดึงมาดึงมาเลย <laughs> เป็นหวัดแหน่บ่ลุงเลยให้แต่ว่าก็ไข้อยู่กินยาง่ายแหน่ บ่กินยายากปานใด อืม อืมผักขะแยงก็งาม อ้าโถฮะ เอาผักขะแยงงามๆโอ้ พี่ทางนี้แห้งก็งาม ผักขะแยงว่างามงาม ผักขะแยง ดอกมัน สีม่วงงาม งัวกับไข่แน่บาดนี้เขาจะเอาแล้วนะนะใกล้ๆกันกะ ปล่อย หลายคนก็แล้วแต่หึงเลย ปล่อยมันกินตามให้หน้าแหละ หญ้าก็หลายอยู่ช่วงนี้ฝนก็ตกมาให้หญ้าก็เกิดแน่ หญ้าก็ยังเขียวอยู่แหละแถวนี้ คึมๆ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมอันนี้คอกงัวแล้วก็โซลาร์เซลล์